หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
เหล็กไหลโกฏิปี เหล็กไหลโกฏิปีเป็นเหล็กไหลที่มีเมตตาสูงในฌานบารมีของเทพชั้นพรหม เป็นเหล็กไหลที่มีพลังดุดัน มีพลังป้องกันตนเองและผู้ครอบครองสูง เป็นเหล็กไหลที่เสด็จลงมาเป็นรุ่นแรกๆ มีการบำเพ็ญเพียรมานับร้อยๆปี ถือว่าเป็นยอดเหล็กไหลที่ผู้คนจำนวนมาก นิยมสะสมไว้บูชา มีพุทธคุณมากไปด้วยอิทธิฤทธิ์การล้างอาถรรพ์มนต์ดำต่างๆทุกชนิด เหล็กไหลโกฏิปีมีพุทธคุณครบทุกประการ ไม่ว่าจะด้านมหาอุดตบะบารมี เมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภ แคล้วคลาด ดับพิษร้อน ปรับธาตุ บริกรรมคาถา มีพุทธคุณเต็มเปี่ยม บูชาได้ทุกเพศวัย หากผู้ครอบครองอยู่ในศีลธรรมก็จะยิ่งทวีพุทธคุณ และยังสามารถขยายขนาดได้ งอกได้ ล่องหนหายตัวได้ ดุจดังวิญญาณที่ผ่านทะลุวัตถุต่างๆได้ทุกชนิดครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องหมงจ้า Channel ได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงและสาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม